เอ้ยคูณสองเยอะจังวะ
I got supplies.
ไม่มีคนเลยใช่ไหม
ไม่มีเลย บอทก็ไม่มี
ดี
อ้าวเงียบไปเลย
เหงากว่าเดิมอีกเว้ยไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่มีสักตี้ให้วัดเลย
จะทำบุญเหรอ
M4 มีไหมการเห็น M4 มี
เฮ้ย คนนี่วะ
บอท
บอทเหรอ
บอททำไมสเปรย์แรงจัง
อุ้ยบอทยิงเข้าหัวว่ะ
กูชอบเลยอย่างชอบไอ้บอททำไมสเปรย์แรงจังวะเลือดเหลือคันละน้อยหนึ่งไอ้เหี้ย
เพื่อจะต่อมาบอทพ่อมึงสิวะ
<laughs>
อืม
เหมือนเพื่อนกูเนี่ยบอสตะแคงคอยิงเปิ้ง
เหี้ยเจอแต่กระสุน AK ว่ะเหี้ย ไอ้บอทตัวนี้ของกู
วิ่งไปโดนลูดเรียบร้อย
นั่นเลย
บอสชุบนะตัวนะ
ไม่ไป เฮ้ย ทำไมยิงบอทกันโหดจังวะ
เอ้าทำไมกระสุนไม่โดนนะ
หืม
เอ้าทำไมมันเยอะจังล่ะ
เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
บอทวิ่งเข้าหา
ทำไมพูดทำไมเสียงทำไมพูดเนิ่น
เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ
ร้านใครได้วะเนี่ย
ๆอ้าวกูคุยกับใครเนี่ย
เหงาไงมึงอะ
ฮะ อะไร
เป็นคนที่ไหนครับทำไมพูดเนิ่น
เหนื่อยตรงไหนวะ
ๆก็เมื่อกี้นี้เขาพูดเนิ่
มึงฟังไง มึงฟังไงเหนื่อยวะ
ไม่เหนือนะ
อ้าวเหรอ
เออเฮียไอสัตว์ควาย
เมื่อกี้นี้ทำไมกูฟังเป็นเนิ่วะ
เฮ้ยแล้วตรงนี้ไปไหนแล้วอ่ะ
ร้านเราร้านเรา
อ๋อ
โคตรเหี้ยเลย เหมือนมึงภูมิใจมากอะ
เฮียเขาถามมาก็ตอบไปดิเฮีย
I got supplies.
มึงบอกว่าตายก็ได้ตัว
พี่กูก็ร้านเขาจริงอ่ะกูคนตรงๆเฮีย
<laughs> ตรงไหนก็นอน
นั่นดิ
นึกว่าจะบอกว่าตรงไหนก็เอา
<laughs>
หยอกนะ
ทำไมผู้หญิงเป็นคนอย่างนี้กันหมดแล้ววะ อ้าวภูมิใจวะ
เราพูดเล่น
ไม่เขาอาจจะแบบว่า
สังคมเจอแต่คนแบบเนี้ย อ้า
เขาไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นหรือเปล่ามึงคิดไปเองหรือเปล่าโตมึงคิดไกลไปเองอะ
คิวตันหากลับ
ไม่ใช่ผู้หญิงแล้วเป็นมึงแล้วแหละ <laughs> ทำไมเขายิงกันแล้วกู
โอ้ยทำไมบอทวิ่งเข้าหามันจังวะ
ดีแล้ว
เฮียบอทแม่งวิ่งใส่ผู้หญิงวะเฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วขอตัวนี้ขอ
ขอได้ขอ
เฮ้ย
มึงยิงบอสกันสนุกแต่ส่วนกูแม่งฟาร์มอย่างมันเลย
เออเราไม่วิ่งปั๊มไม่ยิงสักตัวเลย
ได้บอทไหมวะ
ใช่ปะ
ไอ้ที่ทำไมผู้หญิงมันฆ่าได้กันวะเอ้ยไม่ใช่ผู้หญิงนี่วะ
โอ้ยยิงกูทำไมเนี่ย
โอ้โหก็บอกว่าขอทำไมแย่งเขา
อุ๊ย
กูไม่แย่วะ
เอาก็
แย่วะ กูโคตรแย่เลย
มึงแม่งขี้งอนไอ้เหี้ย
ก็ไม่ยิงอ่ะปล่อยยิง ก็เธอไม่ยิงอะมันยิงเราอยู่แล้วเรายิงเราก็เลยลดอีก
ก็ มันยิงไม่ตายหรอกมียาให้
ไม่แต่ถ้าเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่บอสอะเขาลูดน็อกเลยนะมึงไอ้โต
ไอ้เหี้ยกูก็ไปช่วยแล้ว
อุ้ย อุ้ย
มีใครเอาคุณสี่ไหมคะ
เอามาทำไม
เฮ้ย
คะไม่
มีแล้ว
ใครยิงค่ะ
เอาก็ไม่เอา
ไอ้ก้าวไอ้เฮียดิเด็กเฮีย
เสียงตีนอีกแล้วนะ
เด็กเฮียไอ้ตอนนี้
ไม่ใช่ขา M24
ไม่รู้หรอกกูฟิวมากู เล่นว่าขาก่อนแหละ
อยากโดนสักตีชาร์จอะอยากโดนสักตีชาร์จ
ใครขับรถเล่นมึงไม่ขับรถมารับพวกกูไอ้เฮียนี่
เฮ้ย อืม
เฮ้ยวิ่งมาไม่ทันอีกแล้วผู้หญิงเอ้ย เฮ้ยเธอ โอ้
มึงช้าเองโต
โหเหลือให้แต่คือ
โอ้ ยไม่ยิงแล้วลูกกระสุนจะหมดแล้ว
คนไม่มีคิวบอทแทน
เฮ้ยเมื่อกี้เราไม่ได้ยิงได้นะเมื่อกี้มีคนลาดนะ
ไอ้ก้าว
เมื่อกี้มีคนลาด ใครลาดอะเมื่อกี้
แต่ร้านพี่การว่า
ไอ้ก้าวแน่ๆพี่การเฮียอะไรกูยังไม่ได้ยิงใครจักคนเลย
ไอการละวะดิ ก็ไม่ขึ้นมากันแล้ว เออ
ไปจิบตรงจิบตรงจิบตรง
โอ้
ไอ้เหี้ยมันจะเตะ
แค่นี้แรงก็ไม่ลดแล้ว
นั่นเลย
แต่กูน่ะยังไม่ได้ยิงใครเลย
เดี๋ยวกูพาไปตาย
ไม่เมื่อกี้มันต้องได้หกตัวแต่ว่ามันหายไปตัวหนึ่ง
อืม ไอการแม่งลาดวะ เออ
มึงดูคิวกูไหม damage กูยังไม่ได้ยิงใครเลยไอ้สัส
ซ้ายพี่หักซ้าย เฮ้ยตรงนี้มีคนยิงด้วยวะ นี่ไง ในบ้านนี้เลย ใช่เปล่าทำไมเมื่อกี้ประตูมันเปิดเองวะ
เฮ้ยทำไมบ้านทำไมประตูเปิดทำไมประตูเปิด
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้อยู่ดีประตูมันเปิดเองเอาผีหลอกการผีหลอก
เฮ้ย ให้กูหลอนเลย
ข้างล่าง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 
ตรงไหนพี่มาร์กหน่อย
มันบ้านเฉยๆบอกว่ามันเป็นบ้านเผื่อไปฟาร์มของ
เล่นลิ้นที่แบบก็ต้องตีนี่เหี้ยเลยมึง
ใครเอาคุณซี่นะเมื่อกี้ยังไม่ได้ให้เลย
ไอ้เหี้ยเผื่อ
คุณซี่
ก็บอกเอามา
มึงเบอร์ไหนละไอ้คุย เขาควรจะคิด
เอามาทำไม
เออ
<laughs> ก็มุกเดิมเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
ไม่มีใครเอาทิ้งแล้วนะ
ทิ้ง
ทิ้งเลย
เฮ้ยมีคนรู้หมดแล้วตรงนี้มีคนรู้หมดแล้ว
ทำไมเดี๋ยวมีคนไปเก็บ
เอาจริงนะ ถ้ากูเป็นเขานี่ กูปิดไมค์หนีไม่คุยด้วยอ่ะเอาจริง เจอคนอย่างมึงเนี่ย
เผื่อเขาเหมือน ไอ้เด็กแค่นั้นไงไอ้เหี้ยพูดมากกว่ากูอะ
แต่วันนี้มึงพูดมากไอ้โตเหี้ย
เหี้ยกูเหงาเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าขอ
เอา
ข้างหน้าข้างหน้า
กูยิงไปแล้ว
จริงไหม กูมีระเบิด
<laughs> ระเบิดพ่อไงเหี้ย
มีกระสุนเขียวเหลือไหมให้กูเหลือ40 นัดเนี่ย
นะพี่ในกระท่อมอ่ะทิ้งไว้80อ่ะ
ได้
ตรงไหนอะ
ท่อมเล็กเนี่ย
เดี๋ยวกูมาเอาเดี๋ยวกูมาเอา
มามา
I got supplies.
เอาไหมพี่ผมมีอีกร้อยกว่าเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พูดเล่นที่จริงอยู่500 กว่านัดน่ะ
แกไปยิงพ่อไงเหี้ยเยอะแยะเหลือเกินไอ้สัส
พูด กูมีแต่กระสุนเอเคเหี้ยกูพูดเล่น
เอา เอากิฟตรงหน้าเอากิฟแดงหายไปในพริบตา
เอาไปไปไปเอาเอาเอา
เอาไม่เอา
ผมมาก็เป่าประโยชน์ เอาประโยชน์ โง่คือเก่า
เอาแชมป์แล้วเนี่ยแชมป์นะตันแชมป์
นอกจากมึงจะเล่นคนอื่นแล้วมึงยังจะเล่นตัวเองอีกนะไอ้เหี้ยกูชอบมึงว่ะ
มาเวนี้ต้องมาให้สุดแล้วจริง
Watch out!
อ้อมดีกว่า อ้อมขวาดีกว่า
ๆมึงจะอันนี้ทำไมไอ้เหี้ย
โอ้ จะเล่นแต่ก็กลัวฝั่งนี้ยิง
วงแค่นี้คนเหลือแต่21คน
มึงจะเพิ่งบอกดีกว่าไหม
อุ้ย
โอ้เบอร์ซี่แค่ไปส่ง
ใครปาระเบิดอ่ะ
มัน ไอ้เหี้ยนั่นมันโดนไปเจ็บเนี่ยไอ้เหี้ย08608629เหี้ยอะไรเนี่ยมึงโทรไปหามันดิ
ติ๊กบอกเลย
ก็ตรงบ้านอ่ะมึงเห็นในแผนที่ไหมลูกพี่
กูมองไม่เห็น
ไม่เห็นใครเลยอะ
มันวิ่งเข้าไปในบ้านตัวหนึ่งอ่ะ
เต็มเลยมันบวกกันตรงบ้าน
ให้มันเคลียร์กันให้เสร็จก่อนไหมกลัวหลังเข้า
อืม
Enemies ahead!
เก้ารอดักตรงนี้ดีกว่า กูเต็มเลย
อืม
เก้าติ๊กดิ
อยู่ฝั่งทางนู้นเลย
Watch out!
บ้านก็มีนะมึง
อืม
วิ่งไปทางไอ้เก้าด้วยวะวิ่งไปทางเบอร์สองด้วยวะ
ผมมันบอกอยู่ฝั่งนู้น
มันจะไม่กลางแมปไปหรอวะตรงเนี้ย
มันกลางตั้งแต่วิ่งมาไอ้เหี้ย
ลงไปไหมเนี่ย
แม่งโล่งเกินไอ้เหี้ย
อะไรวะยิงไม่แม่นเลย อืม
เรียกบอกด้วย
ติ๊กใหม่ได้ไหม ก้าวระวังหลังเข้ามึงนะมึง
ดูให้หน่อยดิก็ยิงไงอันนี้ก่อน
วง
โอ้ยเชี่ยโดนลัดอ้าวเฮ้ย อ้าวตรงนี้มันลาดว่ะ
เอ้ยเอ้ยมีตัวยิงมา
ชิบหายแล้วพี่ เราจะไปยังไง
ฝั่งนี้เล่นไม่ได้แล้วมันมีตัว
ต้องลอย
เราเห็นละ
อืม พี่
Enemies ahead!
อยู่ไหน
โดนเม็ดหนึ่ง
เฮียแม่งคาน
ตรงหินนะ อยู่ตรงหินนะ
โดนอีกเม็ดหนึ่ง
มันคานอยู่มันคานอยู่
เฮ้ยโดนลัด
ตาย
ตรงนี้ไปหมดยังอะตรงบ้าน
น็อกมาแล้วมันน็อกมาแล้วมันน็อกมาแล้ว ตรงบ้านน่าจะมีอยู่นะมันน่าจะยังไม่ตายอ่ะ
อุ้ย
เข้าวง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 
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
แม่งเอ้ยวงแบบนี้
เอ้ยตรงกูมี
อืม
ตาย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 
ได้ไหมตรงนี้ โอ้
โอ้กูจะตายวงไอ้เหี้ยกูจะตายวงกูจะตายวงกูจะตายวง
มึงจะให้มันแคมป์ใช่ไหม อุ้ยเห็นละ
บนเขาเห็นละ
แม่งวงแชมป์
Marked a location.
เหลือตี้หนึ่งไอ้เหี้ย
หลังต้นไม้อะ หลังต้นไม้เป็นตัวหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มัน AW นะพี่ระวังด้วย สวยแล้ววะ เป็นดีไหม
ตัวกดมันไว้ดิกดมันไว้กดมันไว้
มันข้ามน้ำยังเนี่ย
<laughs> ตรงสะพานมีนะ
ต้องวิ่งแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
สะพานข้างหน้า
อุ้ยดีดเป็นม้าเลย M762
ไอ้เหี้ยกูลงน้ำก่อนวะ ตัวตรงสะพานมีระวัง
อุ้ย เจ็บนะ มาแล้วมาแล้วสะพาน
สวยสวยสวย
ตายสะพาน
สวยสวยสวย
สวยสวย
เฮ้ยเหลือตรงนั้นอะบนภูเขาอะ
เหลือสองตัว
ไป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 
เออข้างเก้าข้างเก้า
โอ้
อยู่ครับอยู่ครับ
อุ้ยอุ้ยเฮีย
อยู่ใกล้
AW ยิง
เบอร์หนึ่งมาได้ไหมเนี่ยมันอยู่ตรงหินหน้าผมอะพี่มึงกดไง มันโดนวงบีบมันว่ายมันข้ามน้ำแล้วพี่ยิงเลยยิงเลยพี่
อุ้ยอุ้ย
สวยพี่ ชิบหายแล้ว
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อนไอ้โตโตโตอือหือ
ตาย
สวยสวย
ใช่ตายแล้วใช่ <laughs>
เอ้า
เดี๋ยวตรงไหนวะเนี่ย
เหลือตัวเหลือ
ตรงที่เดิมที่เดิม
ภูเขาที่เดิม AW
เดี๋ยวพี่
โต AW ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูว่ามัน
เหลือกี่ตัววะเนี่ย
ต้องเข้าไปโกดังไหม โกดังเล่นง่ายกว่านะเว้ย
ยิงเข้าหัวเข้าหัว
วิ่งเข้าโกดังดีกว่าโกดังเล่นง่ายกว่า
เออ อุ้ยเชี่ย12 วิต้องเข้าโกดังด่วนๆเลย มันอยู่หน้าผม
มันต้องวิ่งมาไว้ตัวมึงอยู่ในวง โหโตไอ้เหี้ยมึงฆ่าตัวเดียว
ไม่ใช่มัน เหลือสองตัวนะวะ
เฮ้ยเหลือสองสวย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 เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
สวย
กูจะได้นอนแล้ว
แจมแล้ว
หยุดแม้ไม่โดน
กูว่าคนตายไว้
<laughs>
มันอยู่ตรงไหนอะ
หลังหินหรือเปล่า
หลังหิน
ชาร์จเลยไหม
ชาร์จดิ
เดี๋ยวรอก่อนก็ได้
สายเลือดสายเลือดนักสู้ตัว อ้าว
สวย
เรียบร้อย
สุดยอด
ผู้หญิงแม่งแบก
เอาเรื่องว่ะ
ฆ่าบอสประมาณ7ตัว
<laughs>
ค่ะเออ